สบายดีทุกคนเนาะสบายดีทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้น้องเบลสอนอยากจะมาแนะนําให้ทุกคนได้รู้จักกับบุคคลหนึ่งเนาะที่ว่ามีความสําคัญแล้วก็เป็นคนที่ว่าเก่งหลายเนาะสำหรับการเข้ามาเฮ็ดเลียกกับบริษัทซีเล็กซ์ซันเนาะเพราะว่าเราใช้เวลาเพียงแต่เจ็ดวันเนาะก็ถือว่ามีรายรับที่แบบว่าหลายเนาะทันสิว่าไปแล้วหลายเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนํากันเนาะว่าเราสิมีรายรับหลายหนเพจังได๋เนาะสิอ่าซึ่งว่าน้องคุณนั้นก็มีชื่อว่าน้องทุมพรเนาะน้องทุมพรเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนํากันว่าน้องทุมพร เราจะมาแบ่งปันประสบก,การณ์ในการที่อ่าเรียกกับซีเล็กชันนี่คือจินตนะเนาะเขาไปติดตามเบิ่งนํากันเลยนะทุกคนเอาไปเลยเนาะถ้าใครสบายดีตอนเช้า,าเด้อเพราะตอนนี้ตื่นสวยบ่ได้แล้วเนาะตื่นเต้นแหงข่มกรหากระซะแม่ลูกอ่อนเนาะตื่นมากอาบน้ําแล้วก็เขี้ยวเฮ็ดหยัดเงินต้องได้เฮ็ดตอนที่ลูกยังบ่ตื่นเนาะบางคนน่ะมีข้ออ้างเออเขาเป็นแม่ลูกอ่อนจังซื้เฮ็ดบด่ได้เราบอกเลยว่าใครที่เข้ามาซีเล็กชันเนาะซีเล็กชันตอบโจทย์อ่าเฉพาะแบบตอบโจทย์ทุกคนเลยนะ คนที่รน f เฟซบุ๊กเป็นหรือเป่าเป็นคนที่ิ้นทิกตอกเป็นหรือเป่าเป็น็นแล้วแต่นาะเพราะว่ายูซีเล็กซนจะสอนทุกอย่างนบะตั้งแต่สอนรีดเฟซบุ๊กสอนิ้น, Facebook, น,นอ่าทิกตอกสอนตั้งเฟซสอนอ่าตั้งทนะิกตอกเแล้วแซฟประสบการณ์เนาะคือวันนี้จะมาแซประสบการณ์ประมาณห้านาทีเท่านั้นเด้อล้วก็จะไปอ่าสร้างโค้ดซิโ้นะส,สบายดีเด้อนสบายสบายดีอ่นะเรือบลอยเนาะเข้ามาแล้วทางสญ,ญาบุรีเนาะผู้ใดที่เข้ามาไล้์นี่โค้ดสุกดีเด้อนเะพราะว่าม่ทุงจะมาเซฟประสบการณ์เกี่ยวกับ แต่จากที่ว่าแบบล้มลุกคุกค,คานมาหลายเนาะภายในที่ว่าเกือบวันหนึ่งปีพันมาที่ว่าแบบปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนลองลองลอง,ลองลหลายๆสิ่งหลายๆอย,ย่างเนาะลองมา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 หลายๆตัวเฮ็ดธุรกิจมาเมื่อวาจะเป็นค้าขายอะไรอะไรสบายดีนะแต่พอเดี๋ยวเดี๋ยวน้องขอไลฟ์สดแป๊บหนึ่งเด้อยวจะประมาณสิบนาทีเพราะว่าโบ,าาบาออกมาเซฟประสบการณ์ อาจะกันเฮดซีเล็กซชันบุได้แล้วเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่กำลังติดตามอยู่และหลายๆคนที่กำลังสนใจอยู่นะยังโบก้าตัดสินใจเข้ามาซีเล็กซชันเนาะบางคนก็สนใจสนใจแต่เวลาทักไปแล้วไ่ตอบเจ้าไม่ทุ่บอกเลยว่าเจ้าผ่านเองถ้าเจ้าโบจับซีเล็กซชันนะณปัจจุบันนี้เนาะเพราะตอนที่ไม่ทุ่เข้ามาไม่ทุ่กับบุได้ทุ่จักอย่างเลยเนาะแต่ตัวเองก็ล่มลุกคุกคานมาเฮ็ดหลายๆธุรกิจมาเฮ็ดค้าขายออนไลน์นี่เนาะในในวงการออนไลน์นี่เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแลองไปเบิดเนาะเออขายตัวนี้บุได้ไม่ทุ่ตััวบไกลองม่ัีนบายดวกับ่สรจะมนแ่อยาาาเะว เขาเฮ็ด He ไปแล้วไม่ถูกกล้าลองผิดลองถูกเนาะก้อนที่จะมาเจอซีเลคชั่นนี่นะทุกคนเนาะก็มีได้มีเสียมีได้มีเสียการเฮ็ดธุรกิจมันเป็นเรื่องธรรมดาเดอ้อบางคนน่ะเนาะอ่าคาดหวังตัว่าบค่อยเฮ็ดแล้วแบบอ่าต้องสำเร็จต้องได้เนาะบ่แม่นเด้อเฮาเฮ็ดธุรกิจเนาะมันจะมีได้มีเสียแต่ให้เฮาเลือกว่าตัวใดที่เฮาแบบเฮ็ดแล้วมันมีความสุขเฮ็ดแล้วเอออันตัวนี้แหละมันแม่นละเฮ็ดแล้วมันที่ให้ชีวิตของเฮาดีขึ้นเฮ็ดแล้วมันเห็นผลลัพธ์เนาะแล้วเฮาก็จับตัวนั้นแล้วก็ลุยเต็มที่คือตอนที่ตอนนั้น,น,นตอนนี้แหละที่มมมาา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 าทททุุ่่่่่่เเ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 เจอ C an, ออออซีีีีลลลคคคคชันนนนนนนะะะะสสบบยยยดดดดดด้้ด้้กกกกขฝไไ์์แรรใหหพวๆ เนาะยังตกเรียกว่าง,งานยังแบบเฮ็ดแล้วยังบ่มเกิดผลลัพธ์กับตัวเองเฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี้ค่อยเฮ็ดธุรกิจอยู่ค่อยค้าขายออนไลน์อยู่ค่อยเฮ็ดเปียกอยู่แต่ว่ามันบ่าสามารถตอบโจทย์รายได้ที่ว่าเฮาต้องการได้นะเนาะอสมมติว่ามิถุนตตัดสินใจเข้ามาศึกษาซีเล็กั่นงมงมเทาๆบ่ทันได้ฮู้ละเอียดเื่อเดยทุกคนยังบ่ทันได้ฮู้ละเอียดเื่อเพราะว่าหากกระหูซีเล็กซ์เนภายใน10วันแต่โบนัสทม่ถุนตแตกไป20,000ไปบาทแล้วมื้อนี้เงินก็จะเพิ่มอีกบอกเลยว่าซีเล็กั่นสร้างรายได้เนาะสร้างรายได้มืื้้ออละะะะะพพัันนนนน1,000บบาาาาาาททท่่เเเเีียยยงงิิวววแๆรรหหษมมตตคกฎ แล้วก็คอยซัพพอร์ตทีมงานคอยซัพพอร์ตอาสมาชิกที่เข้ามาเต็มที่เนาะเบื้องเมียอาไอดอลของเมทุมก็คืออาจารย์สุขละครเนาะไอ้สุขละครที่เป็นคนมาเปิดโอกาสให้เมทุมได้ได้เข้ามาซีเล็กซ์ันเนาะนับแต่อ่าเมทุมเข้าซีเล็กซ์ันเข้าได้จังไหนเนาะทุกคนอาจจะยังบวงพุที่ล้วเนาะวระมาณเยาว์เดชออกมาเซฟประสบการณ์ให้ทุกคนในทุ่มเมื่อนั้นที่เมทุมพู่จากซีเล็กซ์ันเนาะเมทุมพาลูกลูกน้อยไปน้องหมอเมทุมหาก็พาคอนได้สองเดือนเด้อทุกคนเนาะพาคอนได้้เเดือนนนท่าั แต่เป็นคนที่ว่าสู้ชีวิตเป็นคนที่ว่ามักสู้ชีวิตมาแต่น้อยอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาเกิดมาในครอบครัวที่ว่าบ่าได้ร่ำมรวยเนาะพ่อแม่แบบเป็นพนักงานมีแตพ่พออยู่พอกินคืออยากได้อย่างค่อยก็ต้องได้ดิ้นรนมาแตน่น้อยเนาะพ่อแม่แก็เพียงแต่ว่าซัพพอร์ตเรื่องการเรียนการอย่างเนาะแมนไดยโค้ชสกอดีที่ได้มาฮู้จกักศิลปกซ์ซันเนาะผู้ใดที่ฮู้แล้วหิบจับผู้ใดที่เห็นแล้วหิบจับแล้วมาเห็นหู้อ่าไม่ทุ่มกำลังตีให้เลยว่าเจ้าศึกษาบ่เกิน3มมือเจ้าเจ้าเข้าใจแล้วเเจจ้้้าาาะดดินนไไปแตต่่่วอองศึกกษ เนาาะอ่ไม่ถูกเกิดมาในครอบครัวที่บ่าบรได้ร่ำรวยเนาะเป็นคนที่มาดินดนมาต้น้อยต้นหญิงน้อยกะมักขายปิ้งขายที่ขายขนมขนมกับแม่เนาะแม่จะสอนขายขนมขนมขายขายกระแลมขายนี้ขายนั้นหิ้วก็แล้วไปขายแต่เป็นคนขี้อายเนาะตอนนั้นเป็นคนขี้อายขายกระแลมหิ้วหิ้วไปสุดบ้านแล้วหิ้วกลับมาบ่ได้ขายจักกอนเพราะว่า โบก,ก้าเอินใส่คนเนาะสมัยนั้นแม่พาขายกระแลมเห็ดกระแลมใส่สตู้เย็นนี่ยนะมัดขายถุงละอะร้อยสองร้อยถุงละห้าร้อยถุงละพันน่ะเนาะแต่ความจนมันเห็ดให้ไม่ถุงแบบว่าจากที่ว่าอายเออถ้าว่ากูอายแล้วกูบอกได้เงินแล้วกูต้องเห็ดเนาะก็เลยตัดสินใจค้าขายเห็ดนี้เห็ดนั้นมาจนแม่เล็กติ๊กต,อกกต๊อกหลักกระตั้มหูเนาะตอนนี้น้อยแล้วหลังจากที่ไม่ถุงจบมองหกูกนมาไม่ถุงก,กะบอกเลยแบบกูจุกกตั้มหูอ,อีกแล้วต่อไปจะใซส์สมองหาหาได้ๆหลังจากนั้นไม่ถุงกะขึ้นไปเป็นเฮีาป,ะะปีมา เราก็กลับมาเป็นพนักง,งานรัดกลับมาเป็นพนักง,งานเนาะทุกคนก็ฮู้ว่าพนักง,งานเฮามีเงินเดือนแต่ล้านไปแต่ถ้าว่าเฮานั่งท้ากินแต่เงินเดือนล้านไปเฮาจะเอาหยังมาเลี้ยงลูกเฮาสิเอาหยังมาสร้างความฝันเฮารถใหญ่ค่อยกย็อยากมีเงินใหญ่ค่อยกย็อยากมีแม่นบ่แม่นไผ่ชีมัน,น,มนอ่าอยู่เงินสังกสีอยู่ตลอดบ่มีไผอ,อยากอยู่เงินสังกสีบ่มีไผอยากอยู่เงินแอมฝาดแตะไปตลอดฉะนั้นเนาะในเมื่อที่ว่าเฮาบ่มีเงินแล้วเฮาก็ต้องได้ซอกดิ้นดุลเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ใ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ไหนที่มันเห็ดเราได้เงินนะไม่ถึงจะเห็ดเบิดเนาะถามว่าเห็ดเฮ็ดท่านมานี่เคยลูกบอเคยลูกเคยตัวบอเคยตัวเนาะแต่ถามว่าสิหยุดบอกลูกไปเป็น10ล้านลูกไปเป็น5ล้าน6ล้านแล้วสิหยุดบอซื้อสินค้ามาสต็อกกองแล้วขายบอกถามว่าจะเหดุอะไรต่อถามว่าสิหยุดเหตดบ่บ่เหตุบ่หยุดเนาะข้างสต๊อกออกกัปะไม่นี่บางทีกัขายขายทอดทุ้ออกบางทีกับปั่นพี่ปั่นนองปันพ่อปั่นแม่ปัน่นไม่ถูกจะขับแพงก่นแถ้วฮาแพ้ะ มันจะเจอแล้วมันจะเห็นให้อ่าชีวิตของเขานั้นดีขึ้นแน่นอนและรายได้ของเขาก็จะเพิ่มขึ้นคือตอนนี้ที่แม่ทูงเจอซีเล็กซ์ซันภายในสิบวันนั่นแหละเนาะก่อนที่จะเจอก็คือ,น,อน้องฮักเนาะยู่แขงอุดมศัน้องน้อยทรงไลฟ์สดของอาจารย์สดละครแม่แม่ทูงเบิงเนาะอ่ะเอ้ยเอ้ศึกษาบังแม่ธุรกิจนี่นะ้ำเนาะว่าแบบมัน,ม,นมันก็โอเคอยู่ได้เขาเขาศึกษานกันแล้วเราเห็นดักกาลเรว่าเนาะแล้วแม่ทูงก,ก็ศึกษาเลยเนาะเพราะเห็นไอ้สุนทรบอลเนาะเกี่ยวกับข้อมูลของบริษัทถ้าจะเห็นไอนหนึ่งแม่ทูงต้องศึกษาาาก่่่่ออนนนแแล้ววจจึงตัดสิใเ็ม ยูสื้อล้วเขามาเฮ็ดจริงๆนะไม่ทุมศึกษาแล้วแล้วไม่ทุมจึงตัดสินใจมาเฮ็ดแล้วจึงตัดสินใจมาบอกต่อให้ทุกคนในห้องว่าเข้ามาซีเล็กซ์ันทุกคนจะบ่มีผิดหวังจากน้อยเข้ามาซีเล็กซ์ันทุกคนจะได้ความหู้ไม่ประสบการณ์ไม่รายได้ไม่ไม่ที่ทุกคนบ่เคยได้คือตอนนี้ตอนตอนที่ไม่ทุมได้สิบมือสองหมื่นปลาบาทไม่ทุมบ่เคยได้แบบนี้สองหมื่นปลาบาทนะทุกคนมันตกอยู่สิบปล้านเงินกีบณปัจจุบันนี้แต่ก่อนมีแต่ห้าล้านณปัจจุบันนี้สองหมื่นปลาบาทเนาะเมื่อวานนี้โบนัสของไม่ทุมแตกไปบบาาทออันนีีี้เเดดด๋๋ยยววไลฟ์สจจะ่ สบายดีเด้อเนาะใครที่เข้ามากดกดแชร์เนาะกดแชร์ลงกลุ่มให้แม่ทุนแน่นอนเอ้ยน่าจะพรานอันเซ็ตลงกลุ่มของซีเล็กซ์ชันในน้องเด้อนั่นพราะว่าหลายๆคนอันอยากมาตื่นนอนแต่มันต้องตื่นตื่นมาอาบน้ำตื่นมาแต่งตัวว่ามันตื่นเต้นแห้งน่ะเขี่ยวเอาแบบธุรกิจดีๆเอาแบบอ่าการสร้างแบบรายได้ดีๆแบบนี้มาบอกทุกคนเพราะทุกคนกำลังต้องการณปัจจุบันนี้เนาะเงินมันเฟ้อเขี่ยวมาเอาสร้างรายได้จากซีเล็กซ์นเพราะมันจะจ่ายโบนัสเป็นเงินบาทใครมีเงินกีบกระหับเงินกีเเฮาาลยบ่่ต้อองผผนมืไ เนาะมัต้องผ่านไผเลยประกอบบัญชี KYC แล้วประกอบข้อมูลส่วนตัวแล้วถอนเข้าบัญชีเฮาเลยบางคนนังสงสัยว่าถอนซีเล็กซ์ชันได้แท้บ,บ่เงินคือได้หลายแท้ถอนได้แท้เนาะเพราะอาจารย์สุระคอนถอนไปแสนกว่าบาทภายใน1-2เดือนทีมเติบโต,ตแฮงเพราะมันตีตลาดง่ายเพราะบริษัทเพิ่นวางแผนมาแล้ววางแผนทุกสิ่งทุกอย่างแนวใดที่แบบ MLM บ่มัมกแนวใดที่คน MLM บ่มักเพิ่นตัดออกหมดเนาะผู้ใดที่เฮ็ด MLM แล้วยังบ่ตอบโจทย์ลองเข้ามาศึกษาซีเล็กซ์ชันเนาะเพราะซีเล็กซ์ชันจะบ่มีหักษายอดจะบ่มีซื้อสินค้าซ้ำซากให้เจ้าเเเเลลืออกยว่่าาาจจ้ะตแหนงใด เจ้าสิเอาแบบไหนเจ้าเจ้าต้องการรายได้มึงละพันบาทบอกมึงละสองพันบาทบอกเจ้าก็เข้ามาแบบนั้นเจ้ารายเจ้าต้องการรายได้แบบโนลิมิตบอกแบบสามารถมือหนึ่งสามารถสร้างหมื่นบาทได้หมื่นไปบาทได้สองมือบาทได้ยังสิเจ้าก็เลือกเอาเนาะเพราะเดี๋ยวเมื่อกี้นีีแซสแสมาสละแซ่ตอนที่วันเบื้องไรสุดเนาะเบื้องไรสุดแล้วแม่ทุ่งจะค้นไปเบื้องข้อมูลบริษัทเนาะอ่าบริษัทนี่ตั้งยี่สใสแม่นไผ่เป็นประธานแม่นบอกเนาะแล้วบริษัทเขามีตัวตนแท็บลอยลวความน่าเชื่อถือมันซ้ำใดอันนี้คือคือเฮ้าในน้องมันเข้ามาแล้วน้อยเข้ามาแลลล้วออัันคดกิงงส่ ไลายเม่ถุมส่งส่งลงกลุ่มอันซีเลคชั่นเขาเนี่เนาะเพราะหลายคนยังพันตื่นว่าถ้าวัดตื่นแล้วจะกลับมาเบิ่งย้อนหลังได้เนาะอ่าคนที่แยนเปิดโอกาสให้เม่ถุมก,ก็คือน้องน้อยแล้วก็อาจารย์สุริคอนเนาะอาจารย์นี่ยังอาจจะยังบ่ตื่นเถอะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเรียกหลายแฮงเนาะแต่แต่มันก็แต่มันก็แบบภูมใิใจนะที่เพิ่นสามารถสร้างคนสำเร็จอ่า รายได้ของเพื่อนตกสองแสนบาทแต่คนที่ตามเพื่อนเนาะที่ว่าเฮ็ดก่อนเฮานะช่วงเดือนเดือนห้ามาหาเดือนหกนี่นะเนาะทีมงานที่ตามเพื่อนกัตกไปแสนบาทแล้วโบนัสอากซีเล็กซันเนาะแล้วแม่ทุมหาก็เข้ามาเนาะแม่ทุมหาก็เข้ามาได้สิบมือนี่แม่ทุมก็แตกไปสองหมื่นสอม่บาทถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดครบเดือนเดี๋ทุกคนไม่อยากว่าว่าไม่อย่างสิเกิดขึ้นเนาะถ้าว่าเห็ดไปฮอตครบเดือนแล้วไม่อย่างสิกเกิดขึ้นกับโตของเฮาไม่อย่างซิเกิดขึ้นถ้าว่าเฮาตัดสินใจเฮ็ดซีเล็กซันในมือนี้เนาะศึกษามาหนอา ไขรขึ้นสูงเนาะนอนทั้งหมอหกมือแม่ทูมพาลูกไปนอนห,อหมอหกมือมือสีออกหมอจังเมนบุญของแม่ทูมเนาะบุญของแม่ทูมที่ได้มาเจอซีเล็กซ์ซันไลท์สดของอาจารย์สุริคอนเนาะบอกว่าไปแม่ไผยากษ์กดล็อกความเจอแม่ไผยากรวยนะเนาะเข้ามาซีเล็กซ์ซันไข่ซีบอยากรวยมนบอกเออแล้วเัาก็ตัดสินใจเข้ามาศึกษาแล้วโบปึ๊บอ่าพูดแล้วว่าซีเล็กซ์ซันนี่ตั้งอยู่อ่าประเทศไทยเนาะแล้วแม่ไผ่อ่าคุณแก้วเนาะแล้วก็อ่าอย่างก็ไม่ทูนโบจื่อหลายบโบบ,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 บจื่อปันใด เนีย่ยก็ประสาททองนะเนาะแล้วก็เจ้าของโรงงานแล้วก็มีหุ้นส่วนสายการบินอันดับตน้ตนๆของประเทศนะเนาะความรวยบอกว่าเพิ่นรวยสัมพันธ์เพิ่นสิมาตัวใครเฮาบ่แน่นอนเนาะไม่ถูงคิดแล้วไอ้สุดละครนี่ยน่ะแล้วไลฟ์สดเป่งๆๆ่ง่งงะไม่ถูงเสีอใจเราเนาะทาั้งๆที่แบบบ่เคยเห็นหน้ากันแต่คือบ,บ่เคยฮู้จักกับเราเลยแต่ล้มกันมือทําบิดปานไอ้กับน้องเนาะอันนี้แหละแบบสินเสมอกันแล้วมันมันสินมาเจอกันเพิ่นว่าน่ะสินเสมอกันแล้วเฮาจะมาเจอกันเนาะสินเสมอกันแล้วเฮาจะมาเจอกันล้มกันป่านไอ้น้องล้มกันมือทําบิดที่ไม่่่่่่่เเเบบบิิิงงงงไลลฟฟ์์์์สสดดจแแแแผนนนนกาาาาารรรตตตตปึ๊ออออมมมมมหหหยยยัััุพพ ไม่ทุม่มเบอร์เบิงเลยฟิตเตอร์กำมาเตอร์ไม่ทุ่มไปเบิงรายได้ของสุพิมสุพิมเป็นรายได้ที่สามารถสร้างกำไรแบบบ่มีกำน,กนดภายในหนึ่งมือหรือสองมือเลยภายในเดือนแล้วลงทุนครั้งเดียวเจ้าจะบ่ได้ลงทุนอีกเลยกับซีลิคซันนี้เนาะอันนี้แหละที่ไม่ทุ่มตามหามานานเนาะสบายดีไอ้ซุลเกอร์นเขาเบิงรายของไม่ทุ่มเนาะเขานอนเวลา,ขาวเขาเคี่ยวตื่นแต่ห้าโมงอาบน้ำเรียบเรีงอยบเรียงเรียบร้อย แต่งนมลูกอย่างไรเรียบร้อยครบสุดนึ่งเข้าหุงเข้าไว้เหตเกียบลูกเหระไม่ถูงมีลูกสงคนลูกคนนึ่งเข้าอน,น,น,นุบาลสองไม่ต้องได้ลูกเฮ็ดกินเฮ็ดอย่างให้ลูกลูกมาอาบน้ำลูกมาเยนเยนเยนซานเพราะว่าเป็นเรียกของที่ทาต้องหาที่จบการิป,ปะจหน้อยเรียงินเรียกานมริปะเด้อเห็หาเงินเก่งๆแบบนี้นะขนาดเนาะข้าใจเด้อนะเข้าใจแบบไอ้ซุลครนี่เราก็เข้ามานี่เนาะเห็ๆๆบบนไหมเราเป็นคนที่เปิดโอกาสใบบี้ไม่ถูกไดเฮ็ดซิเลกชันเรกว่าตื่นเต้นแหงเนาะคนตบยูทุกคนได้ยินเสียงคนบ่คนตบยูกะยะเนาะ ศึกษาข้อมูลบรลลิซัตศึกษาแผนการตลาดฟิตเตอร์มาสเตอร์สุขิมไม่ถุมเร่งเป้าเลยแบบค่อยต้องได้สุขิมเนาะไม่ถุมตัดสินใจเฮดสุขิมไม่ถุมเป็นอ่าบ่ได้มีเงินหลายเนาะบ่ได้มีเงินหลายเลยจะอันเป็นอนทุ่มหม้อหกมือมีเงินก้อนสุดท้ายอยู่ในบัญชีบอกเลยว่าเงินก้อนสุดท้ายแท้ที่ที่ตัดสินใจเอามาลงซีเล็กชั้นเนาะมื่อนั้นท่านะทั้งใจสัน้นทั้งยานแบบถ้าถ้าจับเงินก้อนสุดท้ายนี้ลงไปนะเงินในบัญชีที่ทอนมาดุดแล้วนะเงินเงินมันจะมีสองบัญชีเนาะไม่ถุมจะแแยยยกกกไมม่่ทุจจะบบบบััััญญญชชชีีีาถอนเกกก็บไปทุ่มยาางงเเินนนแตล้้ีัน ก้อนสุดท้ายแท้ๆที่แม่ทูนจะเอามาเอาตำแหน่งสุพิมเนาะแม่ทูนเอาตำแหน่งสุพิมแม่ทูนมีเงินก้อนสุดท้ายแล้วแม่ทูนคิดว่าเงินก้อนเนี่ยนะที่ทอนมาโดนเนี่ยนะที่จกกับประจกสิแบบถ้าว่าเงินซีมดแล้วเนาะตอนนี้นะกำลังสิแบบว่าเงินเะงินกำลังจะมดในบัญชีแล้วนะถ้าว่าแม่ทูนหมดเจออันใดอันหนึ่งคิดว่าจะสามารถต่อยอดได้นะจุกแท้จุกแน่นอนเพราะปัจจุบันนี้นะลูกกินนมไฮคิวนะสี่มือกล้องกล้องหนึ่งสองแสนสี่แล้วอันอื่นอีกเดียละพาระรายจ่าย เนาะบอกเลยว่าน้ำตาซึมมือนั่นนะ่ะทั้งคิดทั้งนบทั้งอยากคิดทั้งบอกไปว่าทาง้งถ้าเสียงเงินก้อนนี้ไปถ้ากูเฮนะ็ดกูได้น่ะจะบ่มีเงินไปต่อเลยจะบ่มีเงินซื้อนมให้ลูกจะบ่มีเงินแบบใช้จ่ายอย่างต่างๆภายในใครอบครัวเลยเนาะแต่ก็ยังตัดสินใจเฮ็ดตัดสินใจโอนเงินให้ไอ้ซุปิปรคอนไอ้ซุปิปรคอนฉันหาไอ้ซุปิปอร์คอนได้ไว่าธุรกิจนี้หนะาหลังจากที่อ่าเบิ่งไลฟ์สดข้อมูลบริษัทกับแผนการตลาดแล้วเนาะตัดสินใจทักหาเราว่าไอ้สบายดีไอ้ธุรกิจนี้หนาสร้างรายได สุพิมแล้วในใจของไม่ทุมนะเพราะไม่ทุงเบิงแผนการตลาดเรียบร้อยจริงทักขาเราเนาะโบเมนซิโบซิเบละอะไปทักขารามาอันไม่เห็นไม่ทุมจะศึกษาก่อนแล้วไม่ทุมจังทักขาเราเนอะไปเบิงไลท์สุดเราจบสงไลท์บอลจบซ้ำูตะวันไลสดตัวที่2ไม่ทุมจบยูวถับตำแหน่งสุพิมเนาะเราจะว่าฟิเตอร์มาสเตอร์แล้วก็ไายไดของสุพิมไม่ถุมไปจบสุพิมทักขาเราปึ๊บในใจนี่นะสุพิมต้องเป็นหูสหลาเนอะทักไปแล้วกรับนู่นนี่นั่นเราไม่ได้เลเบ้าอย่างไรเงินกอจ ลงถึงเซเล c t ั o นเพื่เงินอยู่บันซีห้าสิบพันกีบแล้วเงิน,น, 50, นสุดยอดเลยนี่ไอ้นัดเนานะเรากับบ่ิหารหูอย่างมู้ตะเซเลันนี่นะเนาะมันจะตอบโจทย์มันจะแบบปลดล็อกความจนได้เราหู้จะทำนี้หู้เราเห็นคนที่อ่ะไอ้สุิคอน,นเนาะเฮ็ดมาเดือนไป2สองเดือนแตกส่0อ่0แสนสองแสนบันเนี่ยเขาเห็นคนที่สำเร็จมันมีหลักฐานนี่เฮาเบิง่งแล้วเฮาสิรอรีรออย่างนีบ่ไม่ถุงบรลิลีรอเลยมันมีหลักฐานนี่เฮาเบิรงเราไล่สดเป่งเปงไม่ถุงซ้มอ,อ่ากล้าตดสินใจโอนเงินให้เรามือน,น,น,นั้นโดยที่บริหากนรห อันโอ,อนเงินเข้าอันซีไอนี่น่ะน้องบริยานา่ะคิดในใจอยู่แต่บริษัตอบเราเนะาะค่อยสีดยานจังไหนเจ้าเจ้านั่งไลฟ์สดเป่งๆนะ่ะเจ้ามีตัวตนนะ่ะเจ้าบมได้แบบเอา,เอ,าอันเฟซบุ๊กที่วบ่าบโได้เอาหูบมาโขมใเคหะข,ขึ้นนะ่ะเอาหูบคนนั่งแบบเป็นผู้นำขึ้นนะ่ะเขาเสื่อใจนะ่นะเนาะไม่ทุมไปเช็คเฟซบุ๊กเราเรามีตัวตนเรามีหูบเรามีการเฮ็ดเวียกเรามีการไลฟ์สดถ้าคนที่มาตัวคนนะ่ะเขา,าจะบ่มีการไลฟ์สดเขา,าจะสร้างเพจปลอมขึ้นมาเขาจะเบล่ยหน้าตัวเองขึ้นอันนััััั้้้้นนนนนนนเเขาาาจะออิวววว่่่่บมมีีตตตตแลลงไฟ์สด เป่งๆๆอยู่ประกาศเป่งๆๆอยู่ถ้าโอนเงินไปแล้วเราตัวเขาสามารถแจ้งกฎหมายมันมีมันบอกสลิปเงินโอนธนาคารก็มีเขานำได้แล้วหน้าตาากล่วเป่งๆๆอยู่นี่แจ้งตำรวจไปจับเราค่ะเราตัวมันบอกคิดในใจอันนี้เนาะเราจริงใจเราโทรมาอุ้ยน้องนู่นนี่นั่นนะแบบตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นแหงถต้องเข้าใจเ้อโดยเนาะคือแบบน้องคิดแบบนี้เทเนาะอันนี้โบได้แบบโบได้มโนโบได้อย่างเลยเนาะโบได้สร้างเรื่องคือเอาความจริงมาเาลวนๆเพราะว่าขั้นตัวน่ะเขากับบุมา เนาะเขาตัวเฮาเฮากับโมักเฮาไปตัวเขาเขากบับโมกักคือกันฉะนั้นธุรกิจนี้คือแบบจิงใจใช่กันเนาะค่อยการเงินก้อนสุดท้ายคือการตัดสินใจสมัครสุพิมเมื่อวานนี้สุดยอดแหงเนาะอุ่นจันทวงศ์เห็นมาทุกคนเนาะสุพิมจะเห็นให้ทุกคนจับเงินเงินเงินแสนจับซีเล็กซันเนาะฟิเตอร์มาเตอร์จับได้แต่เฮาจะได้ใช้เวลาหน่อยนึงเนาะแต่้าว่าเจ้าอยากเจ้าอยากแบบว่าเร่งรัดความสำเร็จก็คือเข้ามาเป็นสุพิมเลยเนาะแล้วมาสร้างเอาเงินจากซีเล็กซันตอนนี้เกี่ยมเปิดตัวบริษัทอย่างเป็นทาางกรแล้ว น,น้อยสุดเนาะเดี๋ยวไอ้สุดจะมายืนยันให้อีกซลเล็กซันสามารถฝากชีวิตไปได้เลยแม่นเนาะน้องแบบเลยแบบให้เต็มร้อยเลยกับซลเล็กซันเนาะตอนนี้ทีมทีมงานเติบโต,ตแหงเนาะแล้วตอนนี้กำลังแม่นี้เนาะอยู่ฟังไทยกับแม่ปาวานไอ้สุะครนกำลังวางแผนอ่าวางแผนที่ว่าจะจะ,จะต้นฮาบสมาชิษย์นะสมาชิกตอนนี้เกิดขึ้นหลายแหงเนาะคือตอนนี้เมนทุ่มเข้ามาเพียงเพียงสิบมือนี่นะทีมงานเกิดขึ้นนี่นะอยากเยี่ยมห้าสิบคนแล้วห้าสิบรหัสเงินล้านเนาะห้าสิบรหัสแล้วถ้าเดือนวนึงเดี๋ยวมันจะไปออยู่่่ปรระมาาาณหืววก แน่นอนเนะาะไผ่ยังบุกคือพลาดสุดๆอีกหนึ่งเดือนเด้อสำนักงานกําลังจะเปิดอย่างยิ่งใหญ่บอกเลยว่าเห็นไลฟ์สดของไม่ทุมเนาะฮิปทักมาเนาะจะสอนนับตั้งแต่เริ่มต้นจนเจ้ามีรายได้จังสีได้วางมือเนาะผู้ใดที่เข้ามานะักศึกษาศึกษาเฮียนฮู้เฮียนฮู้ละลุยเฮียนฮู้ละลุยเนาะ,ละตอนนี้หลายๆคนก็สามารถลุยเองได้สร้างทีมเองได้เพราะว่าไม่ทุมกับงงงเทาเทามางงงเทาเทาสื่อเลยทุกคนยังได้ฮอดสองหมื่นบาทถ้าว่าเก่งกว่านี้ดีถ้าว่าฮู้หลายกว่านี้ดีถ้าว่าเฮ็ดดดดไปนี่ทีมเติบโตกกกวว่่่่าาาาานนนนนีี้้้้้้ดดดิมมมัจะะเเออออยยยงงขึบบลทททปแแแุตตสหหรืใไ ไอูุ้ิคอนเป็นพยานให้ไหมให้น้องเนเดอร์เนาะทุกคนอยู่ในนี้ติดตามไม่ทุ่มดีดเนาะไม่ทุ่มต้องจับแสนบาทในซีเล็คชันให้ได้เนาะอันนี้คือแบบการกำลังติีเลยว่าจะจับแสนบาทจากซีเล็กซันมามาให้ทุกคนได้เห็น เนาะเพราะว่าแบบเสือเ้อแหงเสื้อแลักกระซัตทาแหงว่าซีเล็กซ์ชันจะพาทุกคนแบบก้าวไกลกว่านี้แน,น,น,น่นอนเนาะซีเล็กซ์ชันให้ชีวิตใหม่กับทุกคนแพ่งแต่เปิดใจมาลุยแม่นเนาะเอ้อเนาะสบายดีเดอ้อเนาะทักทายสบายดีทุกคนทางสมาชิกซีเล็กซ์ชันหลักการทางอ่าบริหารได้เป็นสมาชิกเลยสบายดียดเอ้ยเข้ามาแล้วสง่งอ่าบอกเลยว่าเรียกไปส่งคนนี้แบบเลยหักสุดใจเลยเนาะแล้วก็นับถือสุดๆอ่ามีอย่างก็บ,บอกกระสอนเอาเดอ้อเนาะให้อย่างผิดพลาดก็ให้อภัยในเด้อเนาะบางทีอาจจะมาไม่อาจจะแบบเออเฮ็ดผิดพลาดแน่เนาะแล้วก็รยัด อย่าเฝ้าไฮเดอ้อเน่สบายดีสบายดีแม่นี่แม่นี่เข้ามาแล้วเนาะเน็ตแม่ทุมบรปานใดเดอ้อทุกคนเน็ตมื้อนี้ฝนตกแล้วนี่มันหยากตื่นตาตาเนิด,ด,ดนึงสบายดีเดอ้อเนาะสบายดีอ่าน้องฟ้าใสาที่เข้ามาเนาะนี่น้องฟ้าใสาก็แข็งแจงเกิดมื่อน,นี้เนาะอย่างน้อยปิดไลฟ์แล้วจะไปสอนผู้ใดที่จะสมัครมื่อนี้ขนาดทักมาแม่ทุมเดอ้อเพราะว่าบ่าค่อยมีเวลาเลยทุกคนบอกเลยว่าแบบนี้นะสิได้ไปซื้อโทรศัพท์สองเครื่องแหละเนาะบ่มีเวลาเลยบ่มีเวลาแท้ๆตื่นมาเนี้ยที่เพชรเบี้ยบแม่ทุมแหละลูกน้อยนะคือแบบ คิดเก่งใจเราอยู่แบบมีอยา่างกไม่นี่ไม่น,นี่ไม่น,นี่อ่ะแก้ไขสร้อยอ่าน้องแน่แก้ไข้สลุกแน่แก้ไขสร้อยอันเราก็สร้อยเต็มที่เนาะเพราะว่าเพื่อนพร้อมสปอร์ตพอเพื่อนเพื่อนเกี่ยมจะมาตีตลาดเราฮนะทุกคนตอนนี้บอกเลยว่าปังเฮงเนาะแล้วคนที่มีทุนต่้มเนาะสำหรับคนที่มีทุนต่้มสามารถสร้างกำไรมือละพันหาสองพันบาทได้จากซีเล็กซ์ซันทุกคนเจ้าลงทุนเพียงหลักแสนแล้วเจ้ามาเอาหลักแสนกีบเจ้ามาสร้างกำไรหลักมือละพันสองพันบาทจากซีเล็กซ์ซันได้เข้าใจบอสเลยก็ซื้อซีออเอาเครื่องไมมาลุยซี สมัครมาแต่โทรศัพท์เราก็บรอดซัพพอร์ตไปไหนแล้วว่าเดี๋ยวค่อยจะไปซื้ออันโทรศัพท์ใหม่ก็เดี๋ยวค่อยจะจะกลับมาลุยเต็มที่เนาะแล้วก็ยินดีนำกับคนที่เดินตามเฮ็ดแบบบ่มีคอมเมนตะ์เนาะคือแบบคือคือเม่ทุมเนี่ยเนาะเม่ทุกกมก,ก็เฮ็ดตามไอซุลิคอนบอกเฮ็ดตามเม่นิซาบ,บอกเฮ็ดตามเม่ลรมาอ่าปาวานบอกเนาะเม่ทุมก,ก็เดินตามคุณสำเร็จเดินตามผู้นำ้ำแล้วเม่ทุมกะเกิดมีรายได้เนาะฉะนั้นทุกคนเฮ็ดตามเนาะยาคัดเนะาะบางคนน่าอุ้ยย่านหอนเงินบ่นได้นะเฮ็ดไปแล้วให้เจ้ามีรายได้ก่อนเฮ็ด<ๆ>ตามก่อนตอนนี้นะเจ้าเข้ามาไม่่เเเจจ้้าาาฮ็็ดดตมกปีีคนสสรใหหลยทุ ตอนนี้นะักพยายามก็ปีอคนสำเร็จให้หลายที่สุดเนาะถ้าว่าเฮาเฮ็ดเองแล้วเฮาเกิดว่ารวยเฮาเฮ็ดเกิดว่ามีไรายได้เฮารวยจะดุดแล้วแต่ตอนนี้เฮาเฮ็ด he เองแล้วมันบ่รวยนะ่ะเฮาเฮ็ดเองแล้วมันบนะ่ส he ำเร็จน่ะเฮาต้องได้แบบอาศัยคนที่สำเร็จเขาเอิ้นอยนะ่างก็เอาสมองคนอื่นเอาสมองคนสำเร็จมาใส่สมองเฮาเข้าใจบ่เข้าใจบ่บคนที่เฮนะ็ดบ่ได้น่ะเนาะบ่ต้องคิดเองเออคิดว่าอุยา,ยานถอนเงินบ่ได้อุยานแนะ่ยนำคนบ่เป็นอุยา,ยานแบบกระจายการตลาดบ่ได้เจ้าเฮ็ดตามก่อนเนาะอัดโพสทาสบ่เป็นเฮียนก่อนเนาะบ่มีไผเป็นแล้วจึงเเเเขข้้าาาามมมมฮ็็ด่่่่่ททุุกกบปนนคือั บ๊วยบอกว่าเออค่อยนี่นะโพธดทาปิดแล้วค่อยจึงมาเฮ็ดซีเล็กซันบ่ค่อยเอาความหู้สูตรนี่นะมานะมาซีเล็กซันนะแล้วก็มาเฮียนหูเอามาศึกษาเอาอยากขี้ค้านเนาะถ้าว่าอยากสำเร็จอยากขี้ค้านเบิร์ไลฟ์สดไอ้สุรละครอยากขี้ค้านศึกษาระบบอยากขี้ค้านศึกษาแผนการตลาดอยากชุค้านเฮียนเวลาไม่ทุงสอนอยากอยากชุค้านเฮียนเวลาไม่ทีมตัวเองสอนเนาะไลฟ์สดก็ต้องเบิร์ต้องแซ่บบ๊วยบอกให้ว่าอยากสำเร็จอ่ะอ่ะเวลามีซุ่มเฮียนของบริษัทเข้าไปเฮียนเพราะว่าอย่างอ่าอ่าจงยาผาดกับการควมงานกับปราสาททองโอสถ มหาเศรษฐีอันดับ5ของประเทศไทยเนาะอันนี้คือไอ้สุรคอนเนาะเจ้าของโรงหมอกรุงเทพแล้วก็เป็นเป็นทางเจ้าของโรงงานผลิตยาประสาททองโอสถเนาะเบิงบ้งไหมเนาะเบิ้งเบิ้งเจ้าของบริษัทก่อนเนาะว่าบริษัทร,รวยระดับเศรษฐีซัมนี้สิพาเฮาวลมสมบงศิบเุเชษให้เฮารวยสมบงศิบเุเชษให้เฮาวสำเร็จสมองเนาะครอบใจโสมื่นบาทภายในสิบปันเด้อร์สมควรตัวเองสองมื่นบาทภายในสิบปันครอบใจสิบแปดล้านที่ไม่ถูกตัดสินใจ เข้ามาเฮดซีเล็กซันศึกษาซีเล็กซันสิบมือได้เงินสิบแปล้านเนาะบางคนนะทุกคนเฮดเบียกเบิ่อปียังเงินสิบล้านยังบ่มีเลยเฮดเบียกหนึ่งปีเนาะเงินเก็บสิบล้านยังบ่มีเลยแมนบอเขาขายให้งานแลกเงินเมื่อมือสมมติว่าเขาไปหับจ้างซะเนาะเขาไปหับจ้างก็บ่แม่นว่าดูถูกอย่างไรอันนี้อันนี้อยากอยากชีเจงให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าว่าเขาไปหับจ้างเนาะมือละแสนกีบเดือนหนึ่งก็สามล้านกีบแมนบอแล้วถ้าว่าเขาอยากจับเงินสิบล้านแล้วสามล้านกีบค่าใช้จ่ายภายในหนึ่งเดือนมัน โบมีเงินเก็บเลยเด้อเนาะเงินสามล้านเก็บเจ้าจะโบมีเงินเก็บในบัญชีเลยเพียงแต่จุดจ้าไม่เป็ลไรแล้วถ้าเขาอยากซอกแบบที่มันสามารถตอบโจทย์ใส่ใจกินเก็บเนาะเจ้าต้องได้เฮ็ดสิ่งที่เจ้าบ่เคยเฮ็ดอกอเมน selection นี้เป็นธุรกิจใหม่เป็นธุรกิจที่ทุกคนบ่เคยเฮ็ดเลยเนาะแต่ตอนนี้เนาะแมนคอยนะเฮ็ดเาียกอดออกมาสามปีซื้อคำในหนึ่งบาทกับโบพอเห็นบ่เนาะฉะนั้น,นอันไหนที่เจ้าโบเคยเฮ็ดแล้วมันตอบโจทย์คนที่เฮ็ดแล้วมันมีผลลัพธ์คนที่เฮ็ดแล้วมันสำเร็จเจ้าต้องเเเเเเดินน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 ตตตาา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 ามมมมะะะะคคคคคยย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 ยขขขขออออไลล์่่่่่่ืแแแกกกีีีปััจจุบบบ้้้ว ได้ถามว่าชีวิตของเจ้าดีขึ้นบอถ้าดีขึ้นเจ้าเฮตดต่อไปถ้าบ่ดีขึ้นเจ้าควรปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิธีเฮ็ดคือไม่ต้องเนี่ยปั๊บปั๊บปปปไม่ต้องเป็นคนที่แกาเฮตดกาไดกาเสียเนอะถึงค่อยซิลุกกะยาแ้าค่อยกับบุคคลยอมเฮตลูกกะเฮ็ดใหม่ลูกกเฮ็ดใหม่เนาะเฮ็์จนเจอะในลูกตืนล้าไม่ต้องชิได้จบไลนแล้วนี่ลูกน้อยตื่นลับก็จิได้ป้อนนมลูกแล้วก็จิมม่อาเบื้องหนึ่งก แต่บทสู้เมื่อยกับสู้เนาะเป็นบอกเมื่อนี้ไลฟ์สดนนี้เป็น่มาเปิดโอกาสให้ทุกคนได้หุ้นจากซีเล็กซันถ้าผู้ใดเนาะมีงบหลักแสนกระทักมาถ้าผู้ใดจะเอาซุพิมกระทักมาสมเซออันจุดตกใจออกจากห้องผสมซีโอมาให้มาเห็นเงินเข้าบัญซีไอเป็นหมื่นกว่าทีแทีย้อนน้องถุกพอนี่เองการย้อนอายเนาะย้อนน้องย้อน,นอายอ ي, สิเสมอกันแล้วมาเจอกันเนาะย้อนอายเปิดโอกาสให้น้องสวนน้องให้น้องได้หุ้นจากซีเล็กซันให้ให้น้องได้หุ้นจากแผนการตลาดให้น้องได้หุ้นจากการวิธีวิธีเดินเดินงานเนาะแล้วน้องกับ จะขอลุยเต็มที่เพราะเพราะน้องเห็นแล้วความเป็นไปได้ของจินตุสันจะพาทีมงานทุกคนสำเร็จขอแต่ว่าเดินตามเนาะขอแต่ว่าเดินตามไม่ทุมเดินตามไอซุกละครเนาะเดินตามแม่นิชาเดินตามผู้นำทุกคนแล้วทุกคนต้องเดินตามแม่ทุมเนาะแล้วก็เดินตามไอซุกละครถ้าตรงไหนที่แม่ทุมว่างกระทกหายไอซุกละครหรือว่าแม่นิชาได้เพราะว่าอยู่ในกลุ่มฮันจะมีผู้นำอยู่สามสี่คนเนาะที่แม่ทุมแอดให้ทุกคนได้ปรึกษาเพราะว่าแม่ทุมเป็นคนที่มีลูกน้อยบางทีอาจจะทันเด้เพาทันได้เนาะแต่ก็ขออภัยน้ำทุกคนเดินเนาะแต่จะพยายามสอนเต็มที่ าจะไม่ไม่นิสาจะมาเข้าห้องไลน์ล้วจะสอนทุกคนใจเย็นๆเนาะศึกษาระบบแผนการตลาดไปก่อนที่เข้ามาเนาะแต่ตอนนี้ไผ่ที่ยังไม่ได้อ่าตัดสินใจเข้ามาเท่าะกะตัดสินใจเข้ามาเนาะอ่าเมื่อไอซองเดือนเท่านั้นแล้วจะโบนเงินทั้งชีวิตแมน่นสุดเงียบไหลเนาะสงเซอร์ไอซุปเลคอลเด้อเนานะเมื่อแค่ส่งเดือนไอสุปเลคอลตอนนี้เราเริ่มสบาย กบโมเมนต์สบายตอนนี้ตอนน้องได้แบบเพลยให้ทีมงานสำเร็จก่อนเดี๋ยวไอค่าไปสวยเดิมเนาะอ่าทีมงานเติบโตแหงเนาะแมนิซาพึ่นก็บอกว่าจะมาคอยซัพพอร์ตอยู่เบื้องหลังเนาะอาันไรที่ขัดข้องก็กทักลงกลุ่มพันได้เลยเพราะว่าเขาจะมีผู้นำอยู่ในกลุ่มพันเนี่ยกะถามๆกันเนาะเดี๋ยวไม่ทุ่งจะขอจุกไลท์เพียงซ้ำนี้เด้อทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้ามาเจอกันใหม่เพราะว่าลูกน้อยตื่นแล้วเนาะที่จริงก็อยากอยู่โดนกว่านี้แต่ว่าจยากไป ตอนทับทีมงานใหม่ก่อนตอนนี้รอท่าแจ้งเกิดอยู่ประมาณ3ามสี่รหัสเนาะสามสี่รหัสเงินล้านที่กำลังจอจะแจ้งเกิดนะไมทุ่อยู่เพราะว่าทักมาแบบรัวๆเลยนะทุกมือนี่นะผู้ใดที่จับที่จับซีเล็กซนเจ้าจะบ่ผิดหวังแต่เจ้าเข้ามาเจ้าต้องเฮ็ดตามผู้นำผู้นำแนะนำเจ้าต้องเฮ็ดตามคนณสำเร็จเจ้าต้องเฮียนฮู้เนาะเจ้าต้องเฮียนฮู้บอกเลยว่าซีเล็กซนสร้างกำไรได้มือละพันห้าสองพันบาทหรือมื่นอัพเจ้ามักแบบไหนให้เจ้าเลือกเองเลยเนาะโอเคเข้าใจกเด้๋ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาเบิอร์ไม่ทุ่อ